สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Malinee's Diary ค่ะ นี้เราจะไปกับคุณแม่นะคะ ทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไป Santander นะคะ ไปรับใบบัตรประชาชนของคุณแม่ค่ะ บัตรประชาชนก็คือว่า ใบอนุญาตนะคะ ให้อาศัยอยู่นะคะในประเทศสเปนค่ะ วันนี้นะคะเรามีนัดรับบัตรกันค่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศเราจะพาทุกคนนะคะ นั่งรถไฟจากไอเมืองกาเบซอนเดลาซันนะคะ ไป Santander ค่ะ ไฟนะคะจอด เทียบชานชาลาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปคันนี้นะคะ ไป Santander กันค่ะ ตั๋วรถไฟนะคะ ตกอยู่ที่คนละประมาณ 274 บาทค่ะ 6 ยูโรกว่าๆนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นข้างในรถไฟนะคะ ก็จะมีนี่ อันนี้คือรถไฟนะคะใช้แบบชุมชนนะคะ ไปสู่เมืองก็คือแบบไม่ได้ถึงเมืองใหญ่มาดริดอย่างนี้นะคะ เป็นเมืองใหญ่ของเมืองชุมชนอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนแคว้นของเก๋นะคะ อยู่แคว้นกันตาเบียค่ะ ก็เมืองใหญ่ของเมืองนี้ก็ชื่อว่า Santander นะคะ
Les informamos que este tren tiene como destino
Santander.
นะคะก็จะมีโซนห้องน้ำให้ด้วยนะคะ เปิดตรงนั้นเลยค่ะ ผลักเข้าไปเลยไหนดูข้างในดิ สะอาด สะอาดก็ถือว่าสะอาดนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมองวิวทิวทัศน์นะคะ จากหน้าต่างของรถไฟได้ค่ะ เห็นชัดเลย นี่มีม้าด้วยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับเส้นทางรถยนต์เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำชื่อว่าแม่น้ำซาค่าค่ะ เป็น ปั๊มน้ำมันค่ะ อุ้ยอันนี้มีเครื่องด้วย เครื่องทลายหิมะ นี่อันนี้ รถทรัคนะคะ ก็คือเขาจะไว้แบบ หิมะนะคะ ถ้ามันตกเยอะบนถนนนะคะ เขาก็จะใช้เครื่องตัวนั้นนะคะ กรีดลงข้างทางค่ะ นี่มา นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ อยู่ติดทางรถไฟเลย อันนี้คือสภาพบ้านนะคะ สมัย100 กว่าปีแล้วนะคะ ก็คือเขาใช้นะคะก้อนหินนะคะ จากแม่น้ำมาทำเป็น ผนังนะคะ ผนังบ้านเห็นไหมอยู่คงทนมาก แล้วก็มันจะกันหนาวได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นโซนชุมชนนะคะ ก็คือยังอยู่นอกเมืองนะคะ ก็จะอยู่กันแบบนี้ ลักษณะตึกบ้านเมืองก็จะแตกต่างกับในเมืองนะคะ ริโอซาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อแม่น้ำค่ะ ริโอก็คือแม่น้ำนะคะ ซาค่าก็คือชื่อแม่น้ำค่ะ อู้ใสสะอาดมากเลยนี่ ดู อู้ สวยงามมากเลย วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศจากรถยนต์นะคะ มาเป็นรถไฟกัน1วันค่ะ ตอนนี้นะคะเราจอดนะคะ อีกสถานีหนึ่งเพื่อรับแล้วก็นำคนลงค่ะ ตอนนี้นะคะเราเริ่มนะคะ ก็คือใกล้ถึงใน เมือง Santander แล้วค่ะ
A ver, sí, eso sí.
ก็จะเริ่มเห็น ตึกเห็นบ้านคนเยอะแยะแล้วนะคะ
Ya, eso sí, tienes razón.
ความวุ่นวายเริ่มเกิดแล้วค่ะ
Pues sí,
<laughs> ผู้คนเยอะแยะเลย
es verdad.
เป็นบ้าน เป็นคอนโดนะคะ
También. Tengo que estar con todo. Pues sí, porque la dejo con la novia de
นี่ก็จะเป็นสถานีต่อไปนะคะ
Claro, yo estoy trabajando, claro, y que ya no voy a la plataforma.
เบซานา
No, pero no sé.
เขากำลังปรับปรุงเลย มี
Ayer, no, bueno, ayer no, antes de ayer estuve a puntísimo, pero a puntísimo, a puntísimo.
ทำ ใหม่ด้วย
También tengo que
จะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ
No sé, que después de la tabla tengo que bajar
คราวนี้นะคะเขาก็จะเน้นเป็นสีเดียวกันนะคะ เป็นสีส้มสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรูปตึก นี่นะคะ เราก็ถึง Santander แล้วนะคะ นี่อันนี้นะคะจะเป็นสถานีรถไฟที่เราออกมาเมื่อกี้ อันนี้เป็นอุโมงค์นะคะ หอมจังเลย อันนี้เป็นร้านขนมปังนะคะ ร้านขายเป็นกาแฟแล้วก็ของหวานเดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งกันนะคะ นี่ เป็นร้านขนมปังขายขนมปังอร่อยอร่อยนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้มีแซนด์วิชแล้วก็มีขนมปังต่างๆค่ะ มีเค้กด้วย ในวันนี้เราสั่งกับข้าวมาแล้วนะคะ จะเป็นกาแฟแล้วก็ ครัวซองแล้วก็พิซซ่า มีชีสเค้กนะคะ ตัวนี้เป็น ของประจำที่นี่เลยนะคะ เป็น เค้กชีสค่ะ ชีสเค้ก นี่ก็จะเป็นอาหารก็คือไข่เจียวสเปนค่ะ แล้วก็มีน้ำส้มค่ะ ไม่พูดอะไรหน่อยเลยคะ
อร่อยหิวมาก
ตอนนี้นะคะเป็นเวลานะคะ จะบ่ายโมงแล้วนะคะ มาพักกินข้าวกันตรงนี้นะคะ เป็นอาหารว่างกันนะคะ นี่ร้านที่เราให้ดูเมื่อกี้ไหนคุณแม่หิวแล้วบอก แม่หิวแล้ว เดี๋ยวยังไงนะคะ เราไปตามดูว่าเราจะพาไปดูตึกอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แลนด์มาร์คต่างๆนะคะ ของ Santander ค่ะ ตรงนี้เราก็จะอยู่ตรงศูนย์กลางนะคะ Santander นี่นะคะก็อยู่ศูนย์กลางแล้ว ก็จะมีร้านค้าต่างๆนะคะ อันนี้เป็นรถบัสประจำเมืองนะคะ สีฟ้าขาว ตรงนี้นะคะเป็นศูนย์ราชการนะคะ ก็คือเหมือน ศูนย์ราชการจังหวัดนะคะ เมือง Santander ค่ะ ตึกสวยงามมากเลย สวยงามมาก ตรงนี้นะคะ เราไปอยู่ศูนย์กลางอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือธนาคารของสเปนค่ะ เป็นตึกนะคะ ข้างๆตรงนั้นก็จะเป็นไปรษณีย์ค่ะ อันนี้ก็จะมีสวนนะคะ สำหรับเด็กๆเล่นตรงนี้ได้ อันนี้นะคะเป็นอาคารร้านเสื้อผ้านะคะสั่งของซาร่าค่ะ ทั้งหมดนี่เลยนะคะ เป็นของ ซาร่าทั้งหมดเลยค่ะตึกนี้เดี๋ยวยังไงนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูกันค่ะ ไม่สวย เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น3กัน จะเป็นชุด ของผู้ชายแล้วก็ของเด็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผู้ชายทั้งหมดเลย โซนผู้ชายหมดเลย เราจะขึ้นไปดูโซนเด็กๆกันค่ะ อันนี้โซนเด็กๆกัน เรามาดูเสื้อผ้าให้ฟูเรียกับเปโดลุยนิดนึง ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟจ้า ตรงนี้เลยที่นาฬิกาสูงๆใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ วันนี้ฝนตกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสถานีรถไฟค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ซื้อตั๋วค่ะ เราจะกลับบ้านของเรากาเบซอนเดลาซานค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรารอเวลานะคะ รอรถไฟมา แล้วเราก็ขึ้นรถไฟนะคะ กลับบ้านของเรากาเบซอนเดลาซานค่ะ ตัวขายตั๋วตรงรถไฟก็มีนะคะ ตอนนี้นะคะ รถไฟก็ถึงที่ชานชาลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกลับคันนี้ค่ะ นี่คือสนามฟุตบอล ค่ะ โอ้ นี่คือหมู่บ้านใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ เอกลักษณ์ของบ้านนะคะ เขาก็จะ ทำคล้ายกันหมดเลยนะคะ เป็นสีส้มสีเหลืองค่ะ อยู่โซนไหนเขาก็จะทำให้มันเหมือนแบบเหมือนกันเลยนะคะ ให้ออกมาดูสวยงามค่ะ ว้าว ข้ามแม่น้ำ สวยจังเลย ว้าว นี่จะทำเป็นแปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ โรงงานตรงนี้นะคะ เป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยนะ ของชุมชนนี้ค่ะ ตรงที่เราเห็นเป็นควันๆนะคะ ไม่ใช่ควันมลพิษอะไรนะคะ เป็นไอน้ำค่ะ เขาจะเขียนไว้ตรงนั้นเลยนะคะ ว่าเป็น บ่อน้ำอะค่ะ หรือว่าเป็นควันน้ำนะคะ ไม่ได้เป็นมลพิษอะไรนะคะ เกี่ยวกับที่จะส่งผลให้กับประชาชนที่นี่นะคะ ก็คือที่ตรงนี้นะคะ เขาจะควบคุมดีนะคะ ก็คือไม่ให้ส่งผลกระทบต่อชุมชนรอบๆนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เขาจะเขียนไว้นะคะ เป็น อากัวนะคะ ก็คือเป็นน้ำค่ะ ถังน้ำ ตรงนี้ ก็เหมือนกันนะคะ ชุมชนหรือว่าเขาก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ก็คือ อาจจะมี สนับสนุนนะคะ เรื่อง ทุนบริจาคหรือยังไงนะคะ ก็เหมือนของไทยเราเหมือนกันค่ะ ที่ช่วยเหลือสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ สภาพอากาศคือเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ตอนเช้าฝนตกคือตอนนี้แดดออกค่ะ ข้ามแม่น้ำจ้า เป็นฝายน้ำล้นนะคะ คล้ายบ้านเราเลย นี่นะคะก็จะเป็นอุตสาหกรรมนะคะทำเกี่ยวกับยางยี่ห้อนี้นะคะ เป็นโรงงานผลิตเลยนะคะ ยี่ห้อนะคะ บริสโตนค่ะ ยางรถยนต์นะคะ หรือว่ามีหลาย product นะคะ ที่ยี่ห้อนี้นะคะ เขาก็จะผลิตกันตรงนี้ค่ะ เมืองนี้นะคะ ชุมชนนี้ก็จะมีอุตสาหกรรมนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ที่ผลิตนี่ อันนี้นะคะเป็นโบสถ์ วิวตรงนี้สวยมากเลย สะพานตรงนี้ด้วย อูม้า อูม้า <laughs> เป็นโรงงานนะคะ ผลิต ผ้านะคะ เป็นก็จะมีเป็นผ้าเสื้อผ้าเกี่ยวกับเนื้อผ้าต่างๆนะคะ ผลิต โรงงานอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านเราแล้วนะคะ โรงงานผ้านะคะ ก็จะยาวถึงตรงนี้เลย ก็ดีนะคะ ก็คือชุมชนนี้นะคะ ชาวบ้านเขาก็ มีงานทำกันนะคะ ถึงหมู่บ้านเราแล้วกาเปซอนเดลาซาน วันนี้นั่งรถไฟกันยาวๆเลยค่ะ ก็จะเป็นโรงเรียนของคูเรีย แล้วก็เปโดลุย ถึงหมู่บ้านเราแล้ว เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ครอบครัวของ Malinee Diary ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ